สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมาขุดบ่อน้ำเจ็ดบ่อที่ท่าน้ำนะคะ ข้างหลังนี้จะเป็นมายาลาบยักษ์ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปขุดบ่อน้ำกันนะคะ จุดที่หญิงมอยืนอยู่นี้เป็นจุดกลางลำน้ำเลยนะคะ แม่น้ำสายนี้เรียกว่าแม่น้ำวังค่ะ แม่น้ำวังเป็นแม่น้ำสายหลักประจำจังหวัดลำปางค่ะ คงจะมีหลายๆคนเคลือบแคลงสงสัยว่าทำไมหญิงมอถึงต้องมาขุดบ่อน้ำเจ็ดบ่อที่กลางลำน้ำแม่วังนี่นะคะ เหตุผลก็คือหญิงมอต้องการน้ำเจ็ดบ่อเพื่อไปทำพิธีรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คนในภาคเหนือจะรู้จักพิธีกรรมแบบนี้ดีค่ะ เราจะมาเริ่มขุดตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ใกล้น้ำมากที่สุด น้ำก็จะซึมมาง่ายด้วยค่ะ หญิงมอจะใช้เสียมขุดนำทางก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวจะใช้มือเลยค่ะ เราจะขุดเรียงกันไปเรื่อยๆจนครบเจ็ดบ่อค่ะ เพื่อนๆจะเห็นมีน้ำเริ่มซึมมาแล้วค่ะ เมื่อเราขุดใหม่ๆ น้ำจะมีสีขุ่นมากเลยนะคะ หากน้ำในบ่อขุ่น เราก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เราจะปล่อยให้มันตกตะกอนเอง แล้วสักครู่หนึ่งเราค่อยไปตักน้ำขุ่นออก น้ำใสก็จะขึ้นมาแทนที่นะคะ เมื่อเราขุดครบเจ็ดบ่อแล้ว เราจะทิ้งน้ำไว้ให้มันตกตะกอนสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวหญิงมอจะใช้แก้วกาแฟใบใหญ่ ค่อยๆตักน้ำขุ่นทิ้ง เพื่อให้น้ำใสขึ้นมาแทนที่นะคะ เราจะตักเบาๆค่ะ หากตักแรงก็จะยิ่งทำให้น้ำขุ่นมากกว่าเก่าอีกนะคะ การตักน้ำออกจากน้ำบ่อแบบนี้ ทางบ้านหญิงมอเรียกว่าหะน้ำออกจากน้ำบ่อ เราจะตักน้ำบ่อออกไปเรื่อยๆทีละบ่อทีละบ่อ โดยใช้วิธีตักเบาๆนะคะ หากเรายังไม่พอใจในความใสของน้ำ เราก็จะตักซ้ำๆวนไปเรื่อยๆ แต่ละบ่อแต่ละบ่อค่ะ นี่คือแต่ละบ่อที่ตักน้ำขุ่นออกแล้วนะคะ น้ำจะออกใสเห็นทรายข้างล่างเลยค่ะ เมื่อเราได้น้ำใสตามที่เราต้องการแล้ว จึงตักใส่กระติกนะคะ วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจในการเตรียมน้ำเจ็ดบ่อ เพื่อนำน้ำเจ็ดบ่อนี้ไปให้พ่อหนานทำพิธีรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ให้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว คงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ